คุยเรื่องดัง ฟังเรื่องเด่น รวบรวมประเด็นที่น่าสนใจใน กอบข่าวเช้าวันศุกร์ โดยปิยะพงษ์เคนทวายและอาทิตยาปักกทานังทาง FM 89.5 MHz
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการกรอบข่าวเช้าวันศุกร์ค่ะพบกันนะคะวันนี้13พฤษภาคม2565นะคะทาง FM 89.5 วิทยุราชมงคลธัญบุรีคลื่นเทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิตนะคะพบกันกับเราสองคนเช่นเคยค่ะดิฉันอาทิตยาปกทานังและคุณปิยพงษ์เคนทวายค่ะ
สวัสดีครับคุณอาทิตยาสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
สวัสดีปิยพงษ์ด้วยนะคะทางไกลนะคะมาจากทางภาคอีสานของเรานั่นเองนะ
นะครับต้องบอกว่าการจัดรายการการร่วมผลิตรายการนำเสนอข้อมูลต่างๆเนื้อหาเองเนี่ยต้องบอกอยู่ที่ไหน
ก็จัดได้นะ
ก็สามารถที่ก็ใช่คือในอนาคตผมอาจจะอยู่ต่างประเทศแล้วก็จัดรายการกับคุณอาทิตยาก็ได้
นะคะถ้าคุณปิยพงษ์อยู่ต่างประเทศดิฉันต้องขอติดสอยห้อยตามไปด้วยนะคะ
นะฮะ <laughs> อ้าวคุณผู้ฟังวันนี้เป็นวันสำคัญ
เออ ใช่ค่ะ
คือเป็นวันคือส่วนหนึ่งคือเป็นวันหยุดราชการแต่มันเป็นวันสำคัญอย่างหนึ่งคือมันเป็นวันฤกษ์งามยามดี ที่เกษตรกรจะถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันแห่งการที่จะเริ่มเพาะปลูก
อ่า
พืชผักทางการเกษตรการทันเริ่มเกษตรกรรมเพราะนั่นคือวันพืชมงคลแล้วก็จริงเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นประเพณีเขาเรียกเป็นพระราชพิธีหรือ
ค่ะ
ที่เริ่มมาตลอด หลายปีที่ผ่านมานั่นคือพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนา คนจะรอพระราชพิธีนี้แล้วก็จะเป็นการทำนายเสี่ยงทายแล้วก็จะเป็นใช้ฤกษ์วันนี้ เพาะปลูกด้วย แต่ช่วงสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมาทำให้พระราชพิธีนี้เนี่ยงดไปเนื่องจากบรรยากาศการระบาดของโรคโควิด -19 แต่ในปีนี้เองว่าเป็นปีต้องบอกว่าเป็นฤกษ์งามยามดีอีกครั้งหนึ่งที่เราจะได้เห็นพระราชพิธีที่สำคัญแล้วก็มีเขาเรียกว่าความรู้สึก
อืม
ต่อพี่น้องเกษตรกรและคนทำการเกษตรพี่น้องชาวการทำการเกษตรทุกคนเนี่ยต้องบอกว่าถือว่าวันนี้เป็นวันสำคัญกันด้วยซึ่งต้องบอกว่าต้อนรับในวันสำคัญวันศุกร์แบบนี้วันศุกร์ที่13พฤษภาคมแน่นอนว่าที่บอกไปวันหยุดราชการวันพืชมงคลซึ่งมีพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นพระราชพิธีที่จัดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็บำรุงขวัญแก่เกษตรกรไทยนะครับจะมีการประกอบพระราชพิธีณมณฑลพิธี สนามหลวงนะครับใน วันพืชมงคลอย่างที่บอกไปปี 63 กับปี 64 ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้งดจัดพระราชพิธี พืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญที่ท้องสนามหลวงเนื่องจากการระบาดโควิด -19 จึงไม่ได้มีพิธีสัตยาธิษฐานการเสี่ยงทายมาต่อเนื่อง2ปีด้วยกันแต่ในปีนี้เราจะมาลุ้นว่า พระโค จะกินอะไรซึ่งก็มีการเสี่ยงทายตามคำทำนายของการ เขียนกันไว้ในอดีตซึ่งคุณผู้ฟังนะครับก็สามารถติดตามรับชมแล้วก็รับฟังการถ่ายทอดสดพระราชพิธีนี้ได้ ซึ่งจะจัดถ่ายทอดขึ้นในวันนี้ผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยรวมทั้งสื่อโซเชียลมีเดียตั้ง 8 นาฬิกาต้นไปก็เชิญรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะก็วันนี้นะปิยพงษ์อย่างที่บอกก็คือ13พฤษภาคมบางท่านก็บอกว่าศุกร์13นะ ก็เป็นวันศุกร์13นะคะในขณะที่บางท่านเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นวันหยุดยาวนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ก็คือเป็นวันชดเชยวิสาขบูชาซึ่งก็บางท่านหลายๆท่านก็มีการจองที่พักนะก็ไปท่องเที่ยวกันนะคะออกเดินทางไปต่างจังหวัดบ้างหรือว่าไปพื้นที่ใกล้ๆกับสถานที่พักกันบ้างนะคะก็ถือว่าเป็นวันพักผ่อนอย่างหนึ่งค่ะ มากันที่เรื่องราวของเรานะคะวันนี้ค่ะกับเรื่องราวของโควิด -19 กันบ้างนะคะล่าสุดค่ะคุณผู้ฟังคะทางศบคเองนะคะเขามีการย้ำว่าทางกระทรวงสาธารณสุขนั้นมีการลดระดับเตือนภัยโควิด -19 แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นผ่อนคลายนะคะยังคงใช้ชีวิต ที่ต้องมีการระวังนะคะไม่ใช่การใช้ชีวิตตามปกติก่อนหน้านี้ที่จะมีโควิดระบาดนะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะแพทย์หญิงพิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือศบค พูดถึงกรณีที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศลดระดับเตือนภัยโควิด -19 จากระดับ 4 เนี่ยเป็นระดับ 3 ทุกจังหวัดทั่วประเทศซึ่งเป็นการพิจารณาให้สอดคล้องกับสถานการณ์การติดเชื้อทั่วโลกและประเทศที่มีแนวโน้มผู้ติดเชื้อลดลงและทรงตัวค่ะอย่างก็ตามแล้วนะคะแพทย์หญิงพิสมัยนั้นย้ำว่าการประกาศเฝ้าระวังในระดับ 3 นั้นก็ยังคงต้องเฝ้าระวังสูงและจำกัดการรวมกลุ่มนะคะเพราะยังไม่ถึงขั้นผ่อนคลายในระดับ 1-2 ค่ะซึ่งประชาชนจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ มากันที่หนึ่งเรื่องราวคุณปิยพงศ์ไปกันที่ทางความคิดเห็นนะคะของท่านนายกรัฐมนตรีกันบ้างค่ะ
ครับ แน่นอนว่าตอนนี้เองเนี่ยเราจะเห็นบรรยากาศของการเดินทางไปร่วมประชุมของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับโดยท่านนายกเองก็เชื่อมั่นนะครับว่าพร้อมเดินหน้าประเทศไทยในการย้ำกลุ่มเสี่ยงสูงปฏิบัติตามมาตรการ 5+5 นะครับโดยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับนายธนกรวังบุญคงชนะเปิดเผยว่าขณะนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งก็อยู่ระหว่างการเข้าร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐอเมริกาสมัยพิเศษหรืออาเซียน US Special Summit ที่กรุงวอชิงตันสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็ยังคงติดตามสถานการณ์ของโควิด -19 ภายในประเทศอย่างใกล้ชิดก็รับทราบนะครับรายงานสถานการณ์ตัวเลขผู้ติดเชื้อและก็จำนวนผู้ป่วยรักษาตัวในโรงพยาบาลโรงพยาบาลสนามและก็อื่นๆตอนนี้ก็มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องโดยข้อมูลล่าสุดเมื่อ วานนี้นะฮะมีผู้ป่วยเข้ากำลังรักษาตัวอยู่ที่ 77,427 รายขณะที่มีจำนวนผู้ป่วยปอดอักเสบรักษาตัวในโรงพยาบาล 1,353 รายและอัตราครองเตียงก็มีจำนวนลดลงครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ อย่างที่คุณปิยพงษ์ได้บอกไปเนี่ยเริ่มเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นนะคะ ในการเดินหน้าประเทศ จากความร่วมมือของทุกคนก็ช่วยให้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศนั้น อยู่ในระดับที่น่าพอใจและมีสถานการณ์ดีขึ้นต่อเนื่องค่ะอย่างก็ตามแล้วนะคะ นายกรัฐมนตรีขอความร่วมมือทุกคนนะคะ เฝ้าระวังตนเองอย่างเคร่งครัด ตามมาตรการ Universal Prevention นะคะสำหรับผู้เสี่ยงสูงก็ให้ยึดหลัก 5+5 ตอนนี้เป็น 5+5 แล้วนะ
ครับ
ลดลงนะคะ กักตัวที่บ้าน 5 วันนะคะ ตรวจ ATK ในวันที่ 5 หลังสัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยครั้งสุดท้าย หรือหากมีอาการก็ตรวจ ATK ทันทีนะคะ สังเกตอาการตัวเองต่อเนื่องอีก 5 วันค่ะ โดยสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติออกนอกพื้นที่ได้ แต่ต้องเฝ้าระวังตนเองไม่อยู่ร่วมกับคนหมู่มากค่ะ ทั้งนี้นะคะ ทุกคนก็ต้องร่วมมือกันเฝ้าระวัง แล้วก็ป้องกันโรคอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อเตรียมเข้าสู่โรคประจำถิ่นต่อไปค่ะ ซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่าจะเป็นในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นั่นเองค่ะ
ที่แน่ๆก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขที่ยังเข้มข้นกันอยู่นะครับบางคนบอกว่าการกักตัวที่น้อยลงการพบผู้ติดเชื้อที่มีแนวโน้มที่เป็นกราฟดิ่งลงแต่ที่สำคัญก็คืออย่าให้ได้ติดเชื้อการไปรับวัคซีนเพิ่มเติมทั้งในที่เป็นกลุ่มเด็กคนที่วัยทำงานหรือ
ใช่ค่ะ
608 เนี่ยก็มีเชิญชวนไปรับวัคซีนกันเพิ่มมากขึ้นกันด้วยนะครับคุณบอกว่ารับไปแล้ว 1-2 พอแค่นี้ไม่รับดีกว่านะครับ ยังไงก็ให้รับตามโดสกันไปมีโอกาสก็เข้าไปรับเพราะมีการพัฒนาวัคซีนกันอย่างต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ
มาดูอีกประเด็นหนึ่งที่มีการถกเถียงและมีการแชร์กันในโลกสังคมออนไลน์คือถ้าบอกว่าในประเด็นเนี้ย ถ้าเป็นกฎหมายสากลหรือต่างชาติเขามีการบังคับใช้อย่างแน่นอนแต่ที่บ้านเราเองเนี่ยก็อาจจะบอกว่าละเลยไหมก็ไม่ถือว่าขนาดนั้นก็ไม่ได้มีความเข้มข้นที่จะต้องบังคับหรือ
ใช่ค่ะ
จะต้องกวดขันในสมัยอดีตแต่ที่แน่ๆก็เป็นคำแนะนำบอกว่าผู้ที่จะมี เด็กต่ำกว่ากี่ปีจะต้องเดินทางในรถควรที่จะให้นั่งอุปกรณ์ที่เหมาะสำหรับเขานั่นคือเรื่องของคาร์ซีทนั่นเอง มีการประกาศเกี่ยวกับเรื่องของ การคาดเข็มขัดนิรภัยการใช้อุปกรณ์คาร์ซีทพอมี แนวทางนี้เกิดขึ้นปุ๊บกระแสเรื่องของราคาสินค้าต่างๆเองเนี่ยมันเป็นพุ่งสูงขึ้นซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เองท่านก็ออกมาย้ำนะฮะว่าผู้ผลิตผู้ค้าตอนเนี้ยที่มีสินค้าอยู่ในมือเนี่ย
ใช่ค่ะ อืม
ห้ามที่จะขึ้นราคาคาร์ซีทผู้ฟังถ้าพบว่ามีการขึ้นราคาโดยใช่เหตุนะฮะอันนี้เราเติมให้นะแต่จริงๆเนี่ยไม่ควรที่จะขึ้นราคา
ถูกค่ะ
แต่แน่นอนแหละความต้องการมันอาจจะสูงขึ้นในระยะนี้ในช่วงนี้แต่เขาบอกว่าถ้ามันขึ้นราคาเกินใช่เหตุแบบนี้อาจจะถูกดำเนินคดีมีโทษปรับด้วยนะฮะในเรื่องของการจำคุกไม่เกิน7ปีปรับกว่า 140,000 บาทครับ
นะคะเรื่องราวนี้ค่ะคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะก็มีความเป็นห่วงเรื่องของราคาคาร์ซีทนะคะซึ่งปรับตัวสูงขึ้นมากในขณะนี้คาร์ซีทนี้คุณผู้ฟังคะต้องบอกก่อนว่ามีการประกาศในราชกิจจานุเบกษานะแต่ว่าจะมีผลบังคับใช้ในวันที่5กันยายนปีนี้นะคะเหลือเวลาอีกประมาณ 4 เดือนนะคะที่มีการกำหนดว่าเด็กอายุไม่เกิน6ขวบนั้นจะต้องนั่งคาร์ซีทในการโดยสารรถยนต์ค่ะซึ่งสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์เข้ามาดูแลตอนนี้ก็คือกรมการค้าภายในนะคะซึ่งทางอธิบดีกรมการค้าภายในค่ะมีการเรียกประชุมทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องไปแล้วเมื่อวันที่10พฤษภาคมที่ผ่านมาเชิญทั้งห้างสรรพสินค้าผู้บริหารแพลตฟอร์มต่างๆที่มีการจำหน่ายคาร์ซีทนะคะมีการสั่งการใน2ข้อด้วยกันนะคะก็คือข้อแรกค่ะห้ามปรับขึ้นราคาเด็ดขาดข้อ2นะคะก็คือถ้ามีการขอปรับราคาเพราะต้นทุนนำเข้าสูงขึ้นหรือเหตุอื่นจะต้องขออนุญาตกรมการค้าภายในก่อนและขอความร่วมมือกับห้างสรรพสินค้าที่มีศักยภาพทั้งแมคโครโลตัสแล้วก็บิ๊กซีนะคะนำเข้าคาร์ซีทราคาประหยัดจำหน่ายในประเทศเพื่อเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคได้ปฏิบัติตามกฎหมายที่กำหนดต่อไปค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้คุณผู้ฟังก็จะมีการติดตามการจำหน่ายในแพลตฟอร์มต่างๆโดยกรมการค้าภายในนะครับก็แจ้งแล้วว่าห้ามแก้ไขหรือปรับราคาขึ้นหากมีการฉวยโอกาสคุณผู้ฟังตรวจพบดำเนินคดีก็จะมีอาศัยตามมาตรา 29 ของพรบ ว่าด้วยราคาสินค้าและก็บริการถือว่าเข้าข่ายในการกำไรเกินควรมีโทษอย่างที่บอกไปคือ7ปีนะฮะจำคุก7ปีปรับไม่เกิน 140,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับคุณผู้ฟังหากผู้บริโภคพบว่าสงสัยว่าเป็นการค้ากำไรเกินควรคือมันแพงเกินไปอ่ะจากเดิมเราคิดว่ามันน่าจะเกินเท่านี้และมันแพงเกินไปแจ้งมาได้เลยนะฮะที่สายด่วนกระทรวงพาณิชย์โทร
อืม
1569 1569 เพื่อแจ้งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบและก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป นายจุรินทร์เองยังบอกอีกนะครับว่าเท่าที่ติดตามราคาคาร์ซีทในตลาดจากการสำรวจของพาณิชย์จังหวัดและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พบว่าราคามีความแตกต่างกัน ตามคุณภาพรูปแบบต้นทุนการนำเข้าราคาหนึ่งผู้ฟังเฉลี่ยนะประมาณอยู่ที่
อืม
1,500 บาท จนถึงอาจจะแพงหน่อยเรื่องของดีไซน์เรื่องของคุณภาพของวัตถุดิบเนี่ยสูงที่ 30,000 บาทก็แตกต่างกันมากนะฮะ
โอ้ ใช่ค่ะ
จะต้องมีการติดตามนะฮะอย่างใกล้ชิดทางกระทรวงพาณิชย์เองก็สั่งการให้ผู้เกี่ยวข้องแจ้งราคาจำหน่ายมายังกรมการค้าภายในในฐานะเลขานุการคณะกรรมการว่าด้วยราคาสินค้าและก็บริการรวมทั้งก็ฝากไปถึงนะฮะขอบคุณผู้ประกอบการที่ให้ความร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์เพื่อประโยชน์ของผู้บริโภคจะได้ปฏิบัติตามกฎหมายเพื่อความปลอดภัยของเด็กที่ต้องโดยสารรถต่อไปกันด้วยฮะ ทางด้านของคุณไพบูลย์ช่วงทองนะฮะอย่างที่บอกไปคือท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสินค้าและก็บริการของสภาองค์กรของผู้บริโภคเขาเสนอให้รัฐเองเนี่ยดำเนินมาตรการเข้ามาช่วยดูแลจัดหาคาร์ซีทเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงอย่างเท่าเทียมกันเพราะต้องยอมรับว่าปัจจุบันเองเนี่ยบางครอบครัวคือคุณผู้ฟังกว่าเขาจะมีรถเนี่ยเขาไม่ได้เป็นรถที่ แหม ต้องซื้อเงิน
อืม
สดหรืออาจจะมีเงินดาวน์สูงๆแต่กว่าเขาจะใช้เนี่ยเขาต้องใช้ทั้งรถเนี่ยในการหาเงินนะครับการจะมาซื้อคาร์ซีทไปติดตั้งเพิ่มเติมอีกมันเป็นภาระส่วนหนึ่งที่ต้องบอกว่าฉุกละหุกขึ้นมาด้วยภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับแล้วก็อาจจะเข้าถึงได้ยากก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานด้านสังคมของภาครัฐจะช่วยดูแลจัดหาให้กับผู้ที่เดือดร้อนในบางกลุ่มสามารถเข้าถึงการใช้คาร์ซีทเพื่อความปลอดภัยของการใช้รถใช้ถนนได้ รัฐบาลควรมีมาตรการทางเศรษฐกิจเข้ามาช่วยอย่างเช่นในระยะสั้นกระทรวงพาณิชย์ควรเข้าไปกำกับดูแลไม่ให้การฉวยโอกาสขึ้นราคาหรือมีการร่วมกับผู้จำหน่ายจัดหาโปรโมชั่นราคาพิเศษขณะที่กระทรวงการคลังนะครับควรพิจารณาให้มีการลดหย่อนภาษีนะครับโดยนำค่าใช้จ่ายกับการซื้อคาร์ซีทมาลดหย่อนภาษีเงินได้เพื่อช่วยลดภาระแก่พ่อแม่ผู้ปกครองอีกทางหนึ่งส่วนระยะยาวควรดำเนินมาตรการสนับสนุนการลงทุนผลิตคาร์ซีทในบ้านเราเพราะหลังจากกฎหมายบังคับใช้แล้วความต้องการเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าหมื่นสองหมื่นแสนสองแสนเท่านั้นอย่าลืมว่ารถในบ้านเราครอบครัวต่างๆเองเนี่ยบางคนมีบุตรอาจจะเป็น
ค่ะ อืม
1-2 คนนะฮะ 1-2 คนเองเนี่ยจำเป็นจะต้องนั่งคาร์ซีททั้งหมดแน่นอนว่าความต้องการมันจะต้องสูงขึ้นหรือบางที เปลี่ยนและปีนี้ใช้รุ่นนี้ปีหน้าเด็กต้องตัวโตขึ้นต้องเปลี่ยนไซส์ใหม่ก็ต้องจัดหาเพิ่มขึ้นแน่นอนว่าราคาของคาร์ซีทก็ต้องถูกลงเนื่องจากคาร์ซีทส่วนใหญ่เองจะมีการนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมดคุณอาทิตยาคุณผู้ฟังฮะประเด็นเรื่องของการใช้คาร์ซีทเองก็เป็นเรื่องของข้อกฎหมาย
อืม ค่ะ
แต่พฤติกรรมส่วนหนึ่ง
อืม
ที่เราจะเห็นได้ณปัจจุบันคือคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยจะใช้วิธีการอุ้มหรือนั่งให้เด็กนั่งตักหรือบางทีอาจจะให้นั่งด้านหลังพร้อมกับคุณแม่หรือคุณพ่อหรือพี่เลี้ยงก็ตาม
ค่ะ
วัฒนธรรมบ้านเรายังไม่ค่อยให้เด็กนั่งคาร์ซีทการที่จะบังคับหรือทำความเข้าใจให้เด็กเนี่ยหรือบังคับให้เด็กนั่งคาร์ซีทเนี่ย หรือจะทนอย่างไรตลอดของคุณการขับรถไปเนี่ยเด็กก็จะงอแงจะมีวิธีการอย่างไรผมว่าต่อไป อันนี้ไม่แน่ใจนะคุณณัฐยา
ใช่
กระทรวงกรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข อาจจะต้องออกมาตรการหรือวิธีการคำแนะนำคุณพ่อคุณแม่มือใหม่หรือคนที่จะต้องใช้คาร์ซีทมือใหม่ทำอย่างไรที่จะต้องอดทนให้ลูกนั่งคาร์ซีทให้ได้เพราะบางคนเนี่ยจะเจอปัญหาถ้าถามหลายท่านบอกว่ากว่าจะฝึกลูกนั่งคาร์ซีทได้เนี่ยโอ้โหคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยทำใจแทบแย่เพราะคุณลูกเนี่ยจะร้องตลอดเวลาเลยครับ
อืม ใช่ค่ะต้องก็เรียกว่าต้องมีความใจแข็งนะคุณปิยพงษ์ถ้าเกิดไม่ใจแข็งก็ทำไม่ได้ในฐานะที่ว่าเราก็มีหลานนะ
<laughs> ครับ ครับ
ที่ตอนเด็กๆเนี่ยก็ต้องฝึกในนั่งคาร์ซีทเนี่ยนะคะก็อาจจะมีความไม่เขาเรียกว่าไม่ชินนะหรือว่าบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าคาร์ซีทเนี่ยมันไม่เหมาะกับขนาดของเขาหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูด้วยเพราะบางทีเนี่ยอาจจะซื้อมาแล้วก็เด็กอาจจะมีร่างกายมีตัวใหญ่กว่านะคะพอนั่งไปปุ๊บมันก็จะอึดอัดนะคะ
อืม ครับ
หรือบางทีเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าคาร์ซีทบางท่านบอกว่าซื้อเผื่อได้ไหมก็ไม่ได้นะปิยพงษ์เพราะว่ามันจะหลวมนะแล้วการล็อกเด็กเนี่ยมันก็จะมีผลด้วยถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นนะคะซึ่งสิ่งสำคัญค่ะณตอนนี้เนี่ยมันเป็นข้อบังคับใช้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมองว่าเอ๊ะเราจะมีทางเลือกยังไงหรือว่า4
อืม ครับ
เดือนนี้เนี่ยอาจจะค่อยๆมองหานะคะคาร์ซีทซึ่งจริงแล้วเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเป็นมือหนึ่งนะคะเพราะว่าเด็กๆเองเนี่ยโตเร็ว นะคะแล้วก็บางทีเนี่ยเขาจะมีกลุ่มนะคุณปิยพงศ์ผู้ฟังเป็นกลุ่มในการขายอุปกรณ์สำหรับเด็กนะคะเป็นคาร์ซีทเป็นรุ่นต่างๆเป็นตามอายุตามขนาดตามเขาเรียกว่าตามร่างกายตามน้ำหนักนะคะซึ่งสภาพก็ค่อนข้างดีเลยแหละนะคะบางทีก็ดีมากๆเลยนะคะก็ตามราคาด้วยนะคะก็ไม่จำเป็นต้องเป็นมือหนึ่งก็ได้นะคะช่วงนี้ก็ยังมีช่วงเวลาที่เรายังสามารถที่จะใช้เวลาตอนนี้ในการมองหาคาร์ซีทดีๆนะสำหรับบุตรหลานของเรานะคะไปอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะหลายๆคนมีคำถามเกิดขึ้นเกี่ยวกับมาตรการของภาครัฐนะคะไม่รู้ว่าคุณผู้ฟังคิดถึงหรือเปล่าหรือคุณปิยพงศ์คิดถึงหรือเปล่านะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส5นะคะล่าสุดนี้ค่ะผู้ฟังค่ะทางกระทรวงการคลังนะคะคาดว่าจะมีการเคาะคนละครึ่งเฟส5หลังวันที่15พฤษภาคมนี้นะคะแต่ต้องรอประเมินการจัดเก็บรายได้ในเดือนเมษายนก่อนค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะเปิดเผยโดยปลัดกระทรวงการคลังคุณกฤษดาจินาวิจารณะซึ่งพูดถึงว่ากระทรวงการคลังกำลังพิจารณาออกมาตรการคนละครึ่งเฟส5ตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะคะซึ่งจะได้ข้อสรุปเร็วๆนี้ค่ะอยู่ระหว่างการพิจารณารายละเอียดโดยเฉพาะการจัดการงบประมาณมาอุดหนุนโครงการนะคะซึ่งทางกระทรวงการคลังต้องขอประเมินการจัดเก็บรายได้และผลกระทบในฐานะการคลังให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืมครับ ครับ อืม แน่นอนว่าการใช้โครงการของรัฐที่จะมาช่วยอุดหนุนกระตุ้นเศรษฐกิจก็ต้องใช้เงินมาที่จะ support ในโครงการ อย่างในเฟส 5 นี้ของคนละครึ่งจะมาจากพระราชกำหนด ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจและก็สังคม ซึ่งได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 วงเงินกว่า 500,000 ล้านบาทนะครับ ซึ่งขณะนี้เหลือ 70,000 ล้านบาทจะเพียงพอหรือไม่อันนี้จะต้องมีการกู้เพิ่มเติมหรือเปล่า อันนี้ต้องมีการประเมินอีกทีหนึ่ง แน่นอนว่าจะดูว่ารายได้ที่จัดเก็บในเดือนเมษายนเนี่ยจะมีความชัดเจนอย่างไรหลัง 15 พฤษภาคมนี้
ค่ะ
จึงจะเห็นแนวโน้มการจัดเก็บรายได้ทั้งปีงบประมาณ 2565 ถ้าเกินเป้าก็ยังมีช่องว่างในการทำนโยบายอยู่ ส่วนการต่ออายุการลดภาษีสรรพสามิตจากน้ำมันดีเซลขณะนี้ยังเหลือเวลาพิจารณาถึง 20 พฤษภาคมคุณผู้ฟัง 32 บาทไหวไหมนะครับ ที่อาจจะมีการขยับขึ้นอีกหรือเปล่า อันนี้ต้องมาติดตามกัน ซึ่งนโยบายช่วยเหลือที่มีน่าจะมีแน่นอน ทั้งการขยายอายุลดภาษีดีเซลออกไป หรือจะมีการลดภาษีเพิ่มเติมหรือไม่ ส่วนการเลือกใช้แนวทางใดคงต้องพิจารณาอีกทีหนึ่ง ซึ่งการลดภาษีดีเซลต่อไปอีกยังสามารถทำได้แต่จะกระทบกับฐานะทางการคลังตลอดทั้งปีของทางภาครัฐ
นะคะก็มีข้อเรียกร้องเยอะนะกกร.
ครับ
เองหรือว่าทางด้านของธปท.เองหรือว่าทางด้านของ อุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็ยังคงเรียกร้องในโครงการคนละครึ่งนะคะแล้วก็เรียกร้องในส่วนของ เที่ยวด้วยกันนะที่อยากจะให้เปิดเพิ่มเติมเพราะว่าเที่ยวด้วยกันเนี่ยเต็มสิทธิ์แล้วนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ในสิทธิ์เยอะนะแล้วเขาก็ลดสิทธิ์ลงมาใช่ไหมคะตอนนี้ก็เต็มสิทธิ์เรียบร้อยแล้วก็ขอให้เพิ่มอีกเพราะว่าตอนนี้เปิดประเทศกันแล้วนะคะแต่ว่าเรามองในมุมนึงปิยพงศ์คือก่อนหน้านี้เราต้องบอกว่าในช่วงที่ใกล้จะปิดคนละครึ่งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะมีข่าวตอนหนึ่งที่บอกว่าผู้ที่รับคนละครึ่งเนี่ยเขาเจอเรื่องของการเรียกเก็บภาษี
อืม ค่ะ
นะคะ
อืม
แล้วก็ทำให้หลายๆร้านเนี่ยดิฉันสังเกตก็คือเขาก็ปิดโครงการเลยนะไม่รับคนละครึ่งอีกต่อไปทั้งที่ยังไม่ได้หมด กำหนด มันก็เป็น
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเรื่องของรายได้ที่เพิ่มขึ้น
หรือเปล่า
ตามเป้าและก็มาถึงของการเก็บภาษีเห็นคำนวณยอดเงินเข้าและเกินกว่ากี่ section กี่ transaction แล้วหรือบางทีตัววงเงินที่รับเข้ามาเนี่ยมันถึงเพดานที่ถูกเก็บภาษีอีก
อืม
step หนึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะเพราะบางคนอาจจะแบบไม่ได้คำนึงถึงแต่คิดว่าโอ๊ยฉันโอนแค่ไม่กี่บาทฉันก็ยังเข้าร่วมได้แต่บางคนบางร้านคุณอาทิตยาคุณผู้ฟัง
อืม ใช่
เขาโอนทีเนี่ยบางที300กว่าบาท
อืม
400 500แล้วบางทีลูกค้าเข้าเยอะแล้วก็มีหลายสาขาหรือเปล่าอันนี้ก็อาจจะเป็นทางเลือกเป็นทางวิธีการหนึ่งซึ่งก็ต้องบอกว่าก็ต้องศึกษาดีๆแต่ก็ต้องดูอีกทีนึงว่าเฟส5เนี่ยมันจะเป็น50
อืม
50หรือจะเป็น75 25 หรือจะเป็น60
อุ้ย
40หรือจะเป็นเท่าไหร่
อันนั้นจะไม่เรียกว่าคนละครึ่งนะ <laughs> มันจะไม่คนละครึ่งนะสิคุณปิยพงศ์ถ้าเกิดมันไม่ใช่ 50 50นะ
จะครึ่งขนาดไหน ก็ต้องรอดูหลังเท่าไหร่นะหลัง20ใช่ไหมฮะหลัง
ใช่ค่ะ
15หลัง 15 พฤษภาคมนี้ฮะ
หลังวันที่15ต้องดูกัน นะคะทิ้งท้ายกันวันนี้ค่ะมีเรื่องราวของการรวบรวมกลโกงแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะซึ่งล่าสุดค่ะทางด้านของรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะพันตำรวจเอกศิริวัฒน์ดีพอก็ออกมาแจ้งเตือนประชาสัมพันธ์ประชาชนนะคะให้รู้เท่าทันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งเขามีการรวบรวมนะคะเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าเป็นรูปแบบกลโกงปิยพงษ์นะใน8ข้อด้วยกันมีอะไรบ้างอ่ะเล่าสู่กันฟังกันหน่อยค่ะ
คือตัวที่วิธีการของแก๊ง call center ตอนนี้นะฮะอย่างเช่นหลายคนเคยเจอเนาะอ้างว่ามีพัสดุจาก บริษัทขนส่งพัสดุข้ามประเทศเช่น DHL หรือ FedEx นะครับ
อืม
และถูกด่านของกรมศุลกากรอันนี้โดนพาดพิงเยอะนะฮะว่าอายัดไว้และมีสิ่งผิดกฎหมายอยู่
ใช่ค่ะ อืม
และให้ติดต่อเจ้าหน้าที่นะปลอมนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจปลอมเนี่ยนะฮะเพื่อทำการตรวจสอบบัญชีหรือให้โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารทั้งหมดว่าตรวจสอบกันก่อนอันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่ง หรือ2อ้างว่าเป็นข้าราชการอย่างเช่นมาจากศาลมาจากอัยการเป็นตำรวจมาจากกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSL ปปง. สำนักงานป้องกันปราบปรามการฟอกเงินกรมสรรพากรหรือกรมสรรพสามิตก็อ้างเหมือนกันฮะว่าผู้เสียหายเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมร้ายแรง เกี่ยวกับกลุ่มการค้ายาเสพติดค้ามนุษย์ฟอกเงินให้เอาเงินทั้งหมดเนี่ย
อืม
โอนมาเดี๋ยวจะตรวจสอบนะครับหรือ3อ้างไปสักนิดนึงอีกว่าผู้เสียหายเนี่ยค้างชำระบัตรเครดิตเป็นจำนวนมากหากไม่รีบชำระจะถูกฟ้องดำเนินคดีแล้วก็หลอกเหมือนเดิมฮะใช้วิธีการเดิมหลอกให้โอนเงินชำระค่าบัตรเครดิตให้กับคนร้ายทันที
นะ นะหรือว่าเนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือมีการค้างค่าปรับจราจรก็มีนะคะบอกว่าคุณกำลังค้างค่าปรับอุ๊ยอันนี้ต้องบอกว่าหลายๆคนบอกว่าก็ไม่ทราบจริงๆเนาะค้างหรือไม่ค้างก็ไม่รู้ว่ากล้องจับเรายังไงด้วยก็งงๆนะคะในข้อ5ค่ะบอกว่าผู้เสียหายเนี่ยเปิดบัญชีธนาคารหรือบัญชีม้าให้คนร้ายใช้ในการกระทำความผิดและให้โอนเงินในบัญชีธนาคารทั้งหมดมาตรวจสอบ
ครับ
ข้อที่6นะคะอ้างว่าผู้เสียหายเนี่ยมีการเคลมประกันโควิด -19 เป็นเท็จตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะมีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมร้ายแรงและให้โอนเงินในบัญชีธนาคารทั้งหมดมาตรวจสอบ ข้อ7ค่ะอ้างว่าเป็นกสทช.นะคะหลอกลวง
อัน นี้ผมได้ยินบ่อยตอนนี้คนใกล้ตัวเจอบ่อยประมาณ
นะ
3-4 วันเจอบ่อยมาก
เริ่มมาแล้วใช่ไหมเปียพงษ์นะคะลักษณะนี้ค่ะเขาจะไปหลอกลวงหมายเลขโทรศัพท์มือถือของเหยื่อนะว่าค้างค่าชำระมีผู้ร้องเรียนเยอะมากเลยว่าเนี่ยมันเป็นเบอร์ที่เป็นเบอร์มิจฉาชีพ
ใช่ฮะ
นะคะมีส่ง SMS ปลอมมาด้วยนะว่าเป็นกสทช.
ครับ
ก็มีเหมือนกันนะคะจะถูกปิดเบอร์ภายใน2ชั่วโมงคุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจปลอมนะคะให้โอนเงินในบัญชีเนี่ยมาตรวจสอบและสุดท้ายก็อ้างเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาติหรือหน่วยงานของการแพทย์หลอกขอข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ป่วยหรือหลอกให้โอนเงินค่ารักษาพยาบาลให้กับคนร้ายนั่นเองนะคะจะเห็นว่าสิ่งสำคัญก็คือให้เอาบัญชีมาตรวจสอบ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะพูดอะไรก็ตามอยากจะบอกเลยว่าไม่ต้องเลยค่ะวางสายไปเลยดีกว่าแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวติดต่อไปที่หน่วยงานเองไม่จำเป็นต้องโทรมานะคะ
อืม คือวิธีการอย่างหนึ่งผู้ฟังให้จับสังเกตนั่นคือเรื่องของการโทรเนี่ยถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือแล้วก็บอกเป็นหน่วยงานต่างๆและเป็น call center โทรมาเองเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไม่ค่อยเชื่อถือนะ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นเหมือน เราทำงานในสำนักงาน ทางด้านประสานงานทางสำนักงานกสทช.บ่อยเราจะรู้ว่าเขาจะไม่ใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือ
ใช
ที่เป็น่เบอร์สำนักงานโทรมา
เขาใช้ 02
ซึ่งถ้าโทรมาเองเนี่ยถ้าโทรมาก็จะบอกเลยว่าเจ้าหน้าที่ชื่ออะไรจากฝ่ายไหนโดยตรงเราจะรู้ว่าคนนี้โทรมา
อืม
หรือถ้าโทรมาก็จะเป็นเบอร์สำนักงานโทรมาจะไม่มีการโทรเพื่อกด9กด7กด5อันนี้ไม่มีถ้ามีแบบนี้คือกดวางสายไปได้เลยแต่บางคนบอกว่าแหมฉันว่างจังเลยคนทุกคนโดนหมดแล้วฉันอยากจะกดแล้วก็ปะทะคารมแต่บางคนบอกว่าถ้าคุณมีทักษะพอไม่ได้ว่านี่นะคือรู้ทัน อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งคืออยากจะรู้ว่าเพื่อเป็นการเตือนแต่บางคนบอกว่าแหมกดไปแล้วพลาดจบพลาด
อืม อืม
หลงคารมแล้วไปต่ออันนี้ดึงกลับมาไม่ได้เลยนะเพราะบางทีเราหลงอยู่ในวิธีการสนทนาถ้าวิธีการง่ายๆคือเบอร์แปลกไม่มั่นใจกดวางทันทีเลยนะฮะผู้ฟังเทคโนโลยีที่คนร้ายเข้านำมาใช้ตอนนี้มันหลอกลวงประชาชนเองเนี่ยมีมากมายอย่างเช่นการใช้เสียงตอบรับอัตโนมัติเหมือนกับ
งงเอออันเนี้ยงง คือ อืม นะคะ
call center จริงๆอันนี้ไม่ใช่แก๊งมิจฉาชีพ
อืม
นะฮะ การส่งภาพของหนังสือราชการหมายจับ หมายเรียกนะฮะหรือเอกสารอ้างต่างๆที่ปลอมขึ้นทำให้เหยื่อในหลงเชื่อ นะฮะการส่งภาพการทำงานของเจ้าหน้าที่หรือภาพเจ้าหน้าที่เพื่อให้เหยื่อนี่เชื่อว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริงนะฮะหรือจะเป็นการคลิปตัดต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐอันนี้น่าสงสารนะฮะควรไปฟ้องได้เลยนะฮะเจ้าหน้าที่คนที่อยู่ในคลิปเองเนี่ยเอาไปฟ้องนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือการใช้เทคโนโลยีนะฮะ deepfake นะครับในการปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อวิดีโอคอลกับเหยื่อเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและก็สุดท้ายการสร้างเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันปลอมเป็นแพลตฟอร์มในการหลอกลวงเพื่อให้ดูน่าเชื่อถือกันด้วยนะครับ
ดีเฟก ใช่ นะคะทั้งนี้ค่ะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองนะคะขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารนะคะซึ่งสามารถที่จะแจ้งเบาะแสที่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียน SMS มิจฉาชีพ AIS 1185 True 9777 DTAC 1678 และสายด่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ 1599 ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
ก็มาบอกเล่าบอกต่อนะฮะเตือนภัยนะครับเรื่องของการป้องกันการหลอกลวงทางอาชญากรรมทาง ออนไลน์แบบนี้นะครับถ้าไม่มั่นใจ
อืม ค่ะ
ไม่ชัวร์วางไปเลยนะฮะอย่างไรก็แล้วแต่ถ้าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่มีพี่ข้อผิดพลาดจริงๆเดี๋ยวเขาก็จะมีเอกสารหลักฐานมาอีกทีนึงแต่ถ้าเป็นโทรศัพท์มาแบบนี้ไม่มั่นใจไม่ชัวร์ป้องกันไว้ก่อนเอาเพื่อความปลอดภัยเราก่อนวางสายไปเลยฮะ
ถูกต้อง อืม ไม่ต้องไปคุยเพราะว่าเดี๋ยวบางทีก็อาจจะมีการแบบเป็นคารมเนาะแล้วหลายคนก็แบบตกใจก็กลายเป็นโอนซะงั้น
นะฮะเดี๋ยวเขาส่งต่อไปที่คนเรื่อยๆหรือแบบมิจฉาชีพคนเรื่อยๆอื่นๆเรื่อยๆเนี่ยเราอาจจะหลงคารมแล้วแบบบางทีเราไม่มีคนตัดสินใจด้วยหรือมีคนฟังไม่มีคนเตือนสติเราเนี่ยอาจจะหลงคารมหรืออาจจะถูกหลอกกันได้อ้าวนี่คือทั้งหมดของกรอบข่าวเช้าวันศุกร์สัปดาห์นี้ครับ
อืม ค่ะเจอกันใหม่ในวันศุกร์หน้านะคะกับเราสองคนวันนี้นะคะดิฉันอาทิตยาปกทานังและคุณปิยพงษ์เขตวายลาคุณผู้ฟังไปก่อนเจอกันศุกร์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz เทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิต